สวัสดียมามเช้ากันนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็จะพามาเดทเฮดกุหลาบอีกแล้วนะคะมาตัดกุหลาบที่ร่วงโรยไปนะคะในสวนของเรานะคะซุ้มนี้นะคะก็คือกุหลาบ Isaac, มาดมไอแซกนะั่นเองนะก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลาแล้วนะคะทุกคนเห็นไหมคะโรยแล้วค่ะนี่นะคะดอกที่เขาโรยแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ยังหลงเหลือดอกที่สวยๆอยู่บ้างนะคะนี่ดอกนี้ใหญ่อลังการมากก็ยังมีดอกที่สวยๆหลงเหลืออยู่นะคะก็มาดำไอแซกนะคะเป็นกุหลาบแอนทีกนะคะกุหลาบเฮอริเทจโรสนะคะหรือภาษาไทยเขาเรียกว่ากุหลาบเก่าหรือโบราณนั่นเองนะคะมีมาตั้งแต่ early 1800นะคะหรือว่า200กว่าปีที่แล้วเนาะ ก็แข็งแรงมากๆเลยนะคะเราปลูกได้ประมาณ2ปีแล้วนะคะลงดินก็วันนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะมาเดทเฮดเขาอ่ะนะคะก็จะพาทุกคนมาทํำพร้อมๆกันเลยนะคะก็อุปรกรณ์ที่จะใช้ในวันนี้ก็กันไกรตัดกิ่งเนาะแล้วก็มีถังนะคะเก็บเศษที่ที่เราตัดแล้วนะคะ เราเริ่มจากตรงนี้เลยแล้วกันเนาะเห็นไหมคะดอกเขาจะสั้นนะคะทุกคนเวลาเขาออกดอกเห็นไหมคะก้านเขาสั้นมากๆเลยแล้วก็ตัดเหนืออ่ตัดไปเลยนะคะแบบนี้นี่นะคะอันนี้เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะบางบางก้านก็สั้นบางก้านก็ยาวนะอืมแต่ส่วนมากก็จะสั้นนะเขาออกดอกตรงแถบนี้นะคะเห็นไหมคะก้านเขา ไม่ยาวเลยนะคะก็ตัดไปเลยเราก็เคยบอกเทคนิคไปแล้วเนาะอืมก็ตัดเฉียงๆนะยงเเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บด้านล่างเนาะอันนี้เหมือนกันเห็นไหมถ้าใช้มือเด็ดมันก็จะเป็นแบบนี้นะอืมตัดตรงนี้อ,อืมแล้วก็มีอีกอยู่ตรงนี้นะคะก็ตัดไปเลยอันนี้เหมือนกันนะคะเห็นไหมคะ เราก็จะตัดเลื่อนลงมาถึงตรงนี้นะคะตัดเฉียงเฉียงลงไปอืมนี่ก็โรยไปแล้วเหมือนกันจะมองไม่ค่อยชัดนะทุกคนเพราะว่ามาแต่เช้านะฮะหกโมงครึ่งอีกแล้วนะคะเป็นเวลาตัดแต่งกุหลาบของเรานะคะก็จะมาทําให้เพื่อนๆน,นะ,ะได้ชมกันเนะว่าเราตัดแต่งแบบไหน ะะมะดาไมไอแสกนะคะหอมมากๆเลยนะคะหอมเหมือนกลิ่นของราสเบอร์รี่เลยนะคะกลิ่นผลไม้หอมแรงมากๆเลยะคะ่ะทุกคนกุหลาบนี้ก็นิยมเอาไปทำชงทำชานะคะหรือว่าทำคอนเฟตตี้นะคะดรายฟลาวเวอร์ประดับประดาเนาะบนโต๊ะนะคะก็มีประโยชน์นะคะทำได้หลายอย่างเลยะคะ่ะ ก็วันนี้ก็จะตัดแต่งตรงโซนนี้นะคะแล้วก็ดูข้างบนข้างบนก็ร่วงโรยไปแล้วเนาะอันนี้ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะคะว่าเราตัดแต่งแบบไหนซุ้มของมาดามไอแสกนะคะยังเหลือดอกสวยๆอยู่นะคะก็ตัดแต่งเผื่อเขาจะบานให้อีกรอบนะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอีอก,อกต้นหนึ่งแล้วกันนะ ทุกคนย้ายมาตรงโซนนี้แล้วนะคะโซนนี้ก็จะเป็นกุหลาบรีเนนะคะนี่กุหลาบรีเน่รีเน่ก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะเห็นไหมคะหน้าตาเขาน่ารักนะคะทุกคนเป็นตอนเลสนะคะไม่มีหนามเลยนี่จับไปก็ไม่มีหนามนะอ่าแล้วก็ออกดอกเป็นพวงเลยนะคะเห็นไหมคะเดี๋ยวให้ดูตรงตอเขาก็จะเป็นประมาณนี้ นี่นะคะสวยน่ารักมากๆเลยนะรุนไหนออกดอกเก่งนะคะอันที่โรยไปแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะทุกคนส่วนข้างๆนะคะก็คือปอมพอนเนล่านะคะพอมพอนเนล่าก็เพิ่งปลูกได้ไม่นานนะคะหกเดือนเองค่ะทุกคนนี่แต่ว่าเขาออกดอกดกนะคะตอนนี้ตอนนี้พอมพอนเนล่าก็มาถึงตรงนี้แล้ว เราจับเขาเลื้อยไปด้วยกันกับรูเน่เลยนะคะก็อยากจะให้เขาเลื้อยไปด้วยกันเพราะว่าสีเขาเข้ากันดีนะตรงนี้ก็จะเป็นจูดนะคะจูด t ด e o b s ออฟสกูร์นะคะทุกคนตอนนี้ก็โรยไปแล้วนะคะตรงฝั่งทางนี้ก็จะเป็น เอิร์ธแองเจลนะแล้วตรงทางนี้ก็คือ Princess Alexandra นะคะก็จะโรยไปแล้วด้านนี้ตัดไปเลยก็จะพามาตัดตัดแต่งรินีนะคะทุกคนเห็นไหมคะเขาเขาโรยไปแล้วนี่นะคะวิธีตัดแล้วก็เหมือนกับบีเดนหรือว่าเปียเดรอนซาเลยนะคะแล้วก็จะตัดยกช่อไปเลยนะคะ หนึ่งสองซ้ำก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะเห็นไหมสัตยกชอบแบบนี้เลยค่ะก็ดอกที่โรยไปแล้วนะคะก็ตัดไปเลยก็จะมีดอกใหม่ๆนะคะแตกตาออกมาแบบนี้นะคะสีของเขาสวยหวานมากเลยค่ะแล้วก็ใบเขานะคะใบเขามัน มันแบบสวยจริงๆริอะค่ะตอนนี้ก็ดูของเดลิลลี่นะคะทุกคนนี่เดลิลลี่บานแล้วสีแดงก็มีนะอยู่ตรงหนูพาไปดูเดลิลลี่แป๊บหนึ่งเนาะนี่นะคะเดลิลลี่เดลิลลี่บานแล้วค่ะ สวนก็โล่งแล้วนะคะเราก็ทำการถอนรากถอนคนเอเวอร์ลาสติแล้วนะก็โล่งแล้วค่ะเป็นสวนฤดูร้อนแล้วค่ะทุกคนดอกอคอนก็มาแล้วนะ,ะสีม่วงๆตอนนี้ก็เป็นฤดูของเดลิลี่วันนี้นะคะเราก็ต้องขอลาทุกคนนะคะไปกับดอกกุลาพมพเนล่านะคะกับ วีเน่นะวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่แวะเวียนเข้ามารับชมกันสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Do you wanna know? Day, my beginning will be as bright as the sun. Come on, you come along, and it feels so bright It's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far, there is so much that takes. That's let it The way you like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The not wanna show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. Don't wanna show me a friend.